โอ้โห อันนี้ตั้งใจมากเลยท่าดึงพร้อมมากเลย เดี๋ยวนะ เรารู้จักกันหมดทุกคนเนาะ ใครที่ได้ไม่ต้องอิจฉาเขานะ หมัดเท้าเข่าศอกไม่ใช้เลยนะ คนไหนได้ห้ามไปลุมสกรรมเขานะครับ ตบมือยินดีกับเขาพอนะฮะ โอเค <laughs> โอเค พร้อมดึงบ่าวสาวเชิญอย่าพึ่งนะฮะอย่าถ้าเกิดคุณป้าได้นี่เตรียมจัดงานเลยนะครับ ผมบอกเลยนะ ได้เลยครับผมจ้างพวกผมด้วยนะ นายพิธีกับ organize ด้วยนะฮะ <laughs> อ้าวเตรียมตัว จับแน่นๆนะจ๊ะบ่าวสาว เพื่อนๆพร้อมไหมครับพร้อมขอเสียงหน่อยนี่ไงจริงเหรอฮะ ได้เลยครับ ผมขอให้คุณพี่ได้นะ เตรียมตัว 5 4